เอาใจสายบุญกันอย่างต่อเนื่องนะคะ ด้วยความพิเศษหนึ่งเดียวในโลกค่ะดีดี้ชวนคุณผู้ชมไป ล่องเรือ ในอุโมงค์น้ำกันดีกว่านะคะ เพื่อเสริมสิริมงคลปีใหม่นี้นะคะ ว่าแต่จะอยู่พิกัดไหนตามไปเลยค่ะ มาแล้วคุณผู้ชมค่ะนี่เลยเห็นไหมคะ ต้องบอกว่าแปลกแล้วก็มีแห่งเดียวในไทยกับพิธีกรรมล่องเรือลอดโบสถ์อุโมงค์น้ำอยู่ที่วัดห้วยน้ำโจนตำบลห้วยร่วมอำเภอดงเจริญ จังหวัดพิจิตรค่ะ ตามความเชื่อที่ว่าถ้าใครได้ร่วมพิธีนี้นะคะ ก็จะช่วยสะเดาะเคราะห์เสริมบารมีรับสิริมงคลในช่วงปีใหม่ ทางด้านพระครูพิมลปุญญาธรท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดห้วยน้ำโจนแล้วก็ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลห้วยร่วมเล่าให้ฟังนะคะว่า พิธีกรรมของทางวัดห้วยน้ำโจรนี้ ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกเลยนะคะ ในส่วนของพิธีกรรมการลอดโบสถ์นะคะก็จะให้บูชาเครื่องขันห้าแล้วก็เราก็ต้องนั่งเรือลอดใต้ถุนโบสถ์แบบนี้เลยค่ะ โดยใช้มือเนี่ยแตะผนังโบสถ์แล้วก็ถ่อเรือไปเรื่อยๆ จนถึงอีกฝั่งของโบสถ์ จากนั้นก็ขึ้นไปกราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัด และกราบสรีระสังขารของหลวงปู่ชาลี พระเกจิชื่อดังที่ท่านมรณภาพไปแล้ว แต่ว่าสรีระสังขารยังไม่เน่าเปื่อยนะคะ ก็เพื่อเป็นการยึดเหนี่ยวจิตใจ แล้วก็เป็นการเสริมกำลังใจค่ะ สำหรับพระอุโบสถหลังนี้สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2551 แรกๆก็เป็น เหมือนโบสถ์ปกติทั่วไปอะค่ะก็ไม่ได้มีจุดเด่นนะคะทำให้พระอาจารย์โต้ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดห้วยน้ำโจนต้องการที่จะสร้างจุดเด่นขึ้นมา จึงให้ขุดดินใต้โบสถ์ให้ลึกเลยค่ะ เพื่อที่จะเดินลอดไปได้ แต่ว่าในการขุดลอดใต้ถุนโบสถ์เนี่ยเมื่อเข้าสู่ฤดูฝนนะคะคุณผู้ชมคะก็จะมีฝนตกลงมา แล้วก็มีน้ำซึมออกมาท่วมขังตลอดทั้งปีเลย เพราะว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่ตาน้ำ ท่านจึงมีแนวคิดนำเรือมาพายลอดใต้ถุนโบสถ์ไปมา นี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็กลายเป็นที่มาของการล่องเรือลอดโบสถ์อุโมงค์น้ำแล้วก็กลายเป็นจุดเด่นของวัดห้วยน้ำโจนหนึ่งเดียวในโลก ส่วนความเชื่อที่สืบต่อกันมานะคะว่าถ้าใครได้มาร่วมพิธีกรรมล่องเรือลอดโบสถ์อุโมงค์น้ำก็เพื่อช่วยสะเดาะเคราะห์ และขอพรต่างๆก็มักจะได้ผลอย่างอัศจรรย์ค่ะ จึงทำให้มีผู้คนทยอยเดินทางมาล่องเรือลอดโบสถ์กันอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะช่วงใกล้ปีใหม่แบบนี้คุณผู้ชม พุทธศาสนิกชนนะคะก็จะมาปักหมุดร่วมพิธีกรรมนี้มากเป็นพิเศษ เห็นแบบนี้แล้วสายบุญสายพลังศรัทธาไม่ควรพลาดจริงๆ ต้องไปล่องเรือลอดโบสถ์อุโมงค์น้ำที่วัดห้วยน้ำโจนจังหวัดพิจิตรเป็นพิธีกรรมหนึ่งเดียวในโลกค่ะ เอาละค่ะช่วงนี้เรื่องดีๆ